บนเส้นขอบฟ้าแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด เหนือผืนดินที่ราบเรียบกว้างไกลสุดสายตา คุณเคยจินตนาการไหมว่า จะมีมหาวิหารสีขาวบริสุทธิ์ดุจวิมานบนสวรรค์ ตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลาอยู่บนยอดภูเขา นี่คือพระมหาเจดีย์ชัยมงคล สถาปัตยกรรมแห่งศรัทธา ซึ่งหล่อหลอมขึ้นเป็นประติมากรรมอันเกิดจากแรงอธิษฐานของผู้คนนับล้าน ด้วยงบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาท ทุกอณูของเจดีย์องค์นี้ถูกรังสรรค์ขึ้นจากวิสัยทัศน์ของหลวงปู่ศรี มหาวีโร ศิษย์สายตรงแห่งพระอาจารย์มั่นภูริตโต เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งแผ่นดิน กรมศิลปากรได้หลอมรวมจิตวิญญาณของสองเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยาม นำความสง่างามของพระปฐมเจดีย์แห่งภาคกลาง มาผสานกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุพนมแห่งอีสาน ก่อเกิดเป็นมหาเจดีย์สีขาวบริสุทธิ์ที่วิจิตรพิสดาร ประดับลวดลายสีทองเหลืองอร่ามตระการตา ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 101 ไร่ องค์เจดีย์มีความกว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร และสูงเสียดฟ้าถึง 101 เมตร ก่อนจะถูกต่อยอดด้วยทองคำหนักกว่า 60 กิโลกรัม รวมความสูงเป็น 109 เมตร ตัวเลข 101 จึงกลายเป็นรหัสอันมีความหมาย เพื่อจารึกชื่อของเมืองร้อยเอ็ดไว้บนฟากฟ้า การก้าวเข้าไปสู่ภายในองค์พระมหาเจดีย์ไม่ต่างอะไรกับการเดินทางสู่แดนสวรรค์ ทุกชั้น ทุกตารางนิ้ว คือเรื่องราวพุทธประวัติและปริศนาธรรมที่รอให้เราค้นหา นี่คือบทพิสูจน์ว่า พลังแห่งศรัทธาสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการได้เสมอ เพราะมหาเจดีย์ชัยมงคลจึงได้ก้าวข้ามเป็นความเป็นเจดีย์ทั่วไป กลายเป็นประจักษ์พยานแห่งความศรัทธา เป็นวิมานบนดินที่ตั้งตระหง่านอยู่ณอำเภอหนองพอก เป็นดั่งประภาคารแห่งธรรมที่ส่องสว่างนำทางผู้คน และเป็นความภาคภูมิใจที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อประกาศชัยชนะแห่งพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินอีสาน นี่คือเรื่องราวจาก อีสานมหานคร
เออ